Okay, let's go.
สวัสดีครับ พบกับ ช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบเอ็ด นาที วันนี้ก็มาช้าหน่อยครับ วันนี้ติดไหว้ศาสตร์จีน ทาง ครอบครัวและญาติ ก็มีพิธีไหว้ศาสตร์จีนกันว่าศาสตร์จีน ก็เลยทำให้ล่าช้ากันนิดนึงครับ เรามาดูข้อมูลศึกมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ครับ ก่อนเข้าเวทีเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนเสื้อ เสื้อตัวนี้เข้าไม่ได้หรอก เสื้อคอกลม เสื้อที่เข้าได้ก็จะเป็นพวกคอปกเสื้อเชิ้ตนะ ข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ครับ อาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สิบแปด สิงหาคม น้ำหนักครับผม น้ำหนักใครที่วิจารณ์ได้วิจารณ์เอง ฟังน้ำหนักจากผม แล้วก็วิเคราะห์ในใจวิเคราะห์ไปตามๆกันครับ ไม่จำเป็นต้องตามครับ ไม่ต้องตามผมไม่ต้องสวนได้ ตามตามเฉพาะที่ชอบครับ แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็สวนเลย เพราะว่าข้อมูลดีข้อมูล จริงๆเราเอามาแบ่งปันกันครับ ส่วนการที่ให้มวยจะเข้าไม่เข้า อันนั้นก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน เราตัดสินใจเองได้ครับ ไปเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับ คู่ที่หนึ่งพิกัด หนึ่งร้อยสอง ปอนด์อเล็กยอดยุทธมวยไทยพบกับ เพชร นิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราหรือธนูเงินเกียรติชัชนันธนูเงินสจารุวรรณ วันนี้ผมจะไม่พูดอย่างหนึ่งนะ ผมจะไม่ขอพูดเลย ตั้งแต่นี้ไปจะไม่พูดคือ ตลาดหลักทรัพย์ครับ รู้สึกว่า ฟิลกันหลายช่องละตลาดตลาดหลักทรัพย์จะไม่พูดนะ ให้ไปดูกันเองตามเพจ ตามเว็บไซต์ต่างๆ น้ำหนักเมื่อเช้าครับพิกัดหนึ่งร้อยสองนี่อเล็ก มาหนึ่งร้อยสองตามพิกัด ส่วนทางด้านเพชรนิวัฒน์มา หนึ่งร้อยสองจุดหก ลด ศูนย์จุดหก มวยคู่นี้ก็อเล็กอายุ สิบห้า ปี เพชรนิวัฒน์อายุ สิบเจ็ด ปี ต่างกัน สอง ปี มวยคู่นี้ ประสบการณ์เนี่ย จะแพ้เจ้า เพชรนิวัฒน์นะ ห่าง สอง ปีชกมานาน ชก คนไทยอ่ะ เด็กไทยก็ชกอยู่สม่ำเสมอ ส่วนทางด้านอเล็ก เขาดังมานานเหมือนกัน อเล็กนี่ดังอยู่ในสายพลังใหม่ตั้งแต่เจอกับพวก เอฟ สิบหก พวกประมาณเพชรสามโคกอะไรประมาณนี้ดังมารุ่นรุ่นเดียวกันนะ แต่ว่าอเล็กเนี่ยทรงมวยนี่เป็นมวยเข่า เป็นมวยเข่าที่ชอบเร่งหนึ่งสองสามนะอเล็ก สังเกตให้ดีนะหนึ่งสองสามนะจะเร่งเลยอะไม่รู้เป็นไรนะ ส่วนเพชรนิวัฒน์นี่ดักเตะดักโต้ ฟอร์มล่าสุดของอเล็ก ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรี พิกัด ร้อยปอนด์วันนั้นราชดำเนิน ส่วนฟอร์มล่าสุดของทางด้าน เพชรนิวัฒน์ ชนะจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองพิกัดร้อย สอง ย้อนไปอีกไฟหนึ่งก็ชนะจอมโหดคนเดิมนี่แหละ วันนี้มาเจอกันเนี่ย ทีต่อทีเนี่ยต้นๆเนี่ยอเล็กเนี่ยเดินเข้าใส่เนี่ยสับศอกเกาะใน ครบเครื่องอะนอกในสู้หมดอเล็กต้นๆนะ แต่ประสบการณ์ปลายๆนี่ครับ ปลายๆไม่ใช่ว่าเพชรนิวัฒน์จะตีอยู่นะ ความหมายผมคือปลายๆตั้งแต่ยก สามยกสี่เนี่ยเพชรนิวัฒน์มันตั้งเตะตั้งเตะ มวยตัวนี้ผมมองว่าไม่แพ้มวยเข่านะ ผมดูสถิติหลายครั้งแล้วไม่แพ้มวยเข่าครับ คู่แรกครับชอบไปที่เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรา ต่อมาคู่ที่สองครับคู่ที่สองนี้ยอดกันช้างนครศรีพบกับ คิเลียนเพชรสี่หมื่น พิกัด ร้อยสองปอนด์เช่นกันอ่ะเหมือนคู่แรกมวยคู่นี้สามารถเจอกันได้แต่คู่แรกเหมือนจะระดับ เอ เอ หน่อย คู่นี้ ร้อยสองปอนด์นี่ของยอดกันเมื่อเช้าเนี่ย ร้อยสองจุดแปดลด ศูนย์จุดแปด ส่วนคีเลียนมา ร้อยสองจุดหก ลด ศูนย์จุดหก ก็ไม่มีปัญหาทั้งคู่วันนี้น้ำหนักไม่ค่อยมีปัญหากันอ่ะมาว่าทรงมวยกัน ทรงมวยเนี่ยยอดกันเนี่ย ยอดกันประเภท ฝีมือ ครบเครื่องเข่าก็ได้ฝีมือก็ได้ ถ้าเขารู้จังหวะที่เขานำเขาก็จะเล่นฝีมือ แรกๆก็จะเล่นฝีมือพอเกมเขาเขาก็ เล่นเกมเขาส่วนเท่าคีเลียนทรงเดียวครับเข่าครับ อยู่นอกโดนแน่นอนอยู่นอกโดนเตะ อยู่นอกเสียเปรียบ สปีดการออกอาวุธการหาพื้นที่ยอดกันดูดีกว่าเยอะมวยคู่นี้ ไปดูฟอร์มล่าสุดของทางด้านยอดกันก็แพ้เจ้า ฝรั่ง คนเมื่อกี้แหละ ฝรั่งเด็กฝรั่งน้อยเนี่ย ที่ไอ้อเล็กยอดยุทธมวยไทยมาแพ้แบบต้นๆดูดีนะทำอเล็กล้มกิ้งล้มหงายไปปลายก็ เหี่ยวปลายก็แพ้ไปวันนี้มาเจอกับคีเลียนคีเลียนนี่ฟอร์มล่าสุดนี่ ฟอร์มล่าสุดนี่ลงวัชนะ จิรวัฒน์สราชภูมิที่อ้อมน้อย เหมือนจะชนะใครสักคน ล่าสุดเหมือนไม่ใช่จิรวัฒน์นะหรือว่าผมจำผิดหรือว่าได้ได้ตามอาจารย์กอบเราก็อิงไปตามก่อนแต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนในใจผมว่ามันชนะใครนี่แหละ อ่ะ คู่นี้มาเจอกัน เวลานี้ ไอ้ยอดกันนี่สิบหกปีคีเลียนนี่ก็สิบหกอายุเท่ากัน ความชกก็เหลี่ยมๆกันยอดกันห้าสิบ คีเลียนสี่สิบแต่ทรงมวยครับทรงมวยมันคนละแบบเลยมวยคู่นี้ ชอบ ไปที่ยอดกันช้างนครศรีครับหลากหลายกว่าเยอะ ไม่มีม้วนเดียวไอ้ถ้าแพ้ก็แพ้พลิก ไม่มีไม่มีแพ้ม้วนเดียว ยอดกันดีกว่าครับคู่นี้ชอบยอดกันช้างนครศรีแล้วก็ต่อมาคู่รองคู่เอกเป็นมังกรทองเพชรเกียรติเพชรพบกับ พบกับพลังบุญแอสสันป่าตอง มวยคู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้ง ไม่ใช่โทษทีครับเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งจะพูดว่าสองปีเมื่อสองปีที่แล้วเคยเจอกันมา เดี๋ยวไปดูน้ำหนัก ของคู่ที่สามก่อน คู่ที่สามเนี่ยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยมังกรทอง มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง ส่วนพลังบุญมาตามพิกัด แล้วก็เคยเจอกันเคยแพ้เจ้ามังกรทองเคยชนะมา เมื่อสองปีที่ผ่านมา แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่ทรงมวยมังกรทองเป็นไง เขาในเหนียวแน่นครับมังกรทองเจ้าหัวโตเนี่ย ก็ ไปถึงไหนถึงกันอ่ะวันนั้นแพ้ ไฟล่าสุดของมังกรทองชนะคะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน ที่ช่องเจ็ดสีเพชรเก้าล้านวันนั้นก็สู้ได้ดี ตลาดหลักทรัพย์ก็เอียงไปทางนั้นหน่อยแต่ว่าอาวุธอยู่ที่มังกรทอง ประเภททรงเดียวกันตีถึงไหนถึงกันเพชรเก้าล้านก็ตีมังกรทองก็ตีแต่ว่าถ้ามีศอกขึ้นมาเนี่ยมังกรทอง จะโดนแล้วจะมีอาการหรือทุบลงไปเลยหรือหรือแตกหรืออะไรเหมือนเคยย้อนไปอีกไฟหนึ่งแพ้เมาคีเพราะ แพ้ ที เค โอ วันนั้นก็กรรมการก็จับเร็วไป วันนี้มาเจอมวยที่เคยชนะมาอย่าง อย่างเจ้า พลังบุญ เตะขาต่อยหมัด หนักแรงทุกลูกครับพลังบุญเนี่ย ฟอร์มล่าสุดนี่ชนะซาเวียสอเดชพันธ์ ซาเวียนี่น่าจะวันลุมพินีนะ พอไม่ใช่วันลุมพินีโทษทีครับห้ายก ซาเวียวันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นต่อด้วย แพ้ แพ้แบบ แพ้ประสบการณ์เลยอะวันนั้นน่ะหนักต่อหนักแล้วก็ชนะคะแนนมาวินศูนย์กีฬาห้วยตมก็มวยไฟเตอร์เหมือนกัน ย้อนไปอีกไฟหนึ่งแพ้อับดุลลา ดอนดัส วันลุมพินี มวยคู่นี้คือเขาเขาเป็นมวยแรกแล้วคราวนี้มาเจอกับมังกรทอง แล้วประเภทมังกรทองก็รู้อยู่ ว่าถ้าเป็นเข่าต่อเข่า ศอกต่อศอกมังกรทองไม่ค่อยชอบเพราะตีตีเข่าอยู่มีศอก แต่ว่าประเภทเตะขาต่อยหมัด แล้วมีศอกมาจากบ้านง้างมาจากบ้านเนี่ย มังกรทองไม่กลัวสังเกตนะครับมังกรทองจะไม่กลัวทรงนี้ มังกรทองเขากลัวทรงตีเข่าเพลินๆมีศอกเขาจะสู้ทรงนี้ไม่ได้ คู่นี้ครับผมฟันธงไปที่มังกรทองเพชรเกียรติเพชรครับและก็ชอบที่สุดในรายการด้วยครับบอกเลยว่ามังกรทองครับ แล้วต่อมาคู่เอกครับ คู่เอกเป็นไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างพบกับราชเดช ที เอ็น มวยไทยยิม พิกัดที่ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นี่เมื่อเช้านี่ราชเดช เมื่อเช้านี่ไม้ทางคำมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง ส่วนราชเดชมาตามพิกัดอ่ะ มวยคู่นี้ดูทรงดีๆครับ ราชเดช ไปว่ากันที่น้ำเงินก่อนราชเดชนี่ตั้งเตะตั้งเตะมีศอกครบเครื่องเป็นมวยฝีมือ หัวจิตหัวใจเนี่ย แพ้ไม้ตังคำนะโมจิตหัวใจสู้ไอ้นั่นไม่ได้ ไอ้เจ้านั้นจะเอาชุดเดียวอะทรงน่ะไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดมา คุณเตะได้คุณเตะมาเตะมาเตะมา ผมขอชุดเดียว ถ้าคุณเปิดโอกาสเมื่อไหร่ถ้าคุณเหนื่อยเมื่อไหร่คุณล้าเมื่อไหร่คุณพลาดเมื่อไหร่คุณโดนลงโทษทันที มันมี choice อยู่ของไม้ตางคำ ไปดูฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ทางด้าน ราชเดชแพ้ฉัตรพลอยพอหอมกลิ่น แพ้มวยฝีมือย้อนอีกไฟหนึ่งแพ้ฤทธิเดชกอการลวกนี่ก็มวยฝีมือ ย้อนอีกไฟหนึ่งที่ช่องเจ็ดสีชนะพยัคฆ์อุดรออุดอุดรวันนั้นพยัคฆ์อุดรมาแทนสภาพไม่ดี ส่วนทางด้านไม้สางคำ ไม้สางคำนี่ชนะน็อกเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่วันลุมพินี ย้อนไปก็ชนะน็อกสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ช่องเจ็ดสีของเรา ย้อนอีกหนึ่งไฟก็ชนะคะแนน เจ้าอินซีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจ้าอินซีเกียรติเจริญชัยที่วันลุมพินี มวยคู่นี้ครับ ไม้สังคำอายุยี่สิบสาม ราชเดชอายุยี่สิบสามอายุเท่ากันแต่ทรงมวยคนละทรงกัน คู่นี้ผมบอกไว้เลยว่ายังไงก็เสียงแตกครับ บางคนก็ชอบมวยฝีมือ แต่อย่าลืมนะครับมวยฝีมือคุณต้องเตะ ทุกยกคุณต้องออกอาวุธทุกยกเลย ออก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 จนให้เขาเจ็บแขนให้เขาล้าให้เขามีอาการจนได้แล้วได้สี่ยกหมดสี่ยก คุณมองว่าชนะแล้วยกห้าคุณคุมได้ แต่มวยไฟเตอร์มันไม่ทำแบบมวยฝีมือ มวยไฟเตอร์มันจะขอจังหวะเดียวครับ จังหวะเดียวชุดเดียวเหมือนเกาะเต่าไม้สังคำเกาะเต่าพวกนี้ประเภททรงเดียวกัน ถ้าคุณพลาดชุดเดียวคุณพังครับคู่นี้ครับผมยังชอบไปที่เจ้าไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับไปทวนมวยรักมวยชอบครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามินทามองว่าไม่แพ้มวยเข่า คู่ที่สองชอบไปที่ยอดกันช้างนครศรีหลากหลายกว่า รู้เวลาทำรู้เวลาผ่อนรู้ว่าตัวเองนำตอนไหน หยุดตอนไหน ตัวนี้จะเก่ง คู่ที่สามชอบไปที่มังกรทองเพชรเกียรติเพชรชอบมากครับชอบเป็นทีเด็ดเลยครับและคู่เอกชอบไปที่ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับโอเคครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับชอบก็ตามไม่ชอบสวนเลยนะครับแต่ข้อมูลที่ได้มาเอามาแบ่งปันและก็วิจารณ์ ไปพร้อมๆกันครับโอเคครับขอขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ